กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกคือเก่าเนาะค่ะค่ะมื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางมาหานากอค่ะ ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็ยืนอยู่บ้านของนากอแล้วค่ะท่านผู้ชมนากอนี่เพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมนุชน้อยก็สิพาท่านผู้ชมมาติดตามฝันต่องวดของนากอค่ะงวดนี้นากอฝันได้ฝันเด็ดฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้จับปลาคอใหญ่ค่ะสองโตวค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่นสิตีตัวเลขให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางสิได้ตัวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะกราบสวัสดีค่ะนกอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนาโกค่
ค่
ค่ะสวัส
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามฝันต่องวดของนกอเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ขนแตกไปเนาะนกอเนาะสามศูนย์ศูนย์สามค่ะ
ค่ะ จ้ะสามศูนย์ จ้ะหนึ่งสี่
ค่ะ
สุยบนล่างเลยเนาะ
จ้ะ หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง
ค่ะ เป็นจั่งใดนกอฝันต่องวดนี่ฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าเจ้าของนั้นมาอยู่ในเรือนเนาะ มามื้อนี้สิไปไสน้อวะ สิไปหากินก่อนละว่ะ สิไปงานน้ำนี่แหล้วเพิ่นบ่ทันได้ไถอยู่ว่ามันไถหูดไปอยู่แต่ว่ามันก็สิมีปลานี่หว่าในความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
เอากระสังเอาอิหยังสวิงได้ย่างเลาะนำมานำทางแล้วก็แว่เข้าขึ้นคันนาแล้วอันนั้นคันนาเลาะเบิ่งนำแจ งานแรกก็เห็นอยู่ก็บ่มีปานใดปลางานแรก
ค่ะ
ก็มีนะอู้บ่ทันเอาดอกว่าแต่นี่เดี๋ยวสิกลับมาเอาว่ะมึงงานใหม่มึงงานที่สองว่ะงานที่สองก็มีแต่ไปไทยอู้ปลาคือหลายแท้ว่ะมึงมึงสิไปเบิ่งงานสามก่อนว่ามันเป็นคันนาเนาะอืมสามสี่งานเรียงกันเด้มันมีแต่งานใหญ่แน่อยู่น่ะ
อืม
ตัวเจ้าของลงมึงโอ้ยเห็นปลาคอใหญ่บาดนี่อยู่ในแจโคโลอยู่บาดนี่เฮ้อว่าเขาจะได้ปลาแล้วก็ซื้อไปตักเอามันมันเห็นก่อนบาดนี่เห็นแม่ก่อนน่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
มันบืนในในแจน่ะลัดเป็นไปนำคันแจเด้ลัดเป็นเป็นเหมือนมันเขาขุดน่ะคือขุด
อืม
เอาเสียมขุดเอาเอาขวานอันนี้กระจอบขุด
เขาสิเป่งน้ำสิบ่
เขาสิแมวมองเขาเป็นงาม
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
มันบืนไปมันมันไปมันลัดแล่นลัดบัดนี้
อืม
ลัดไปฮอดคันงานที่สี่บัดนี้ลัดลัดไปบ่ได้บัดนี้ มันเห็นมันลัดหลายน่ะกลับมาหม้องเก่าอีกบัดนี้ลัดมึงแล่นโค้มหน้าโค้มหลังคันนานั่นโค้มไปโค้มไปกลับไปกลับมาอยู่โค้งหาน่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เห็นบาดมันแล่นตอนแรกมันแล่นหลายแต่มันก็ใกล้สิเหงาบาด
ค่ะ
แล่นลัดไปลงแล้วคูน้ำเขาเปิดอีกแล่นไปอีกบาดนี้ฮอดคูฮอดข้างงานที่สี่บาดเห็นลงบาดลงไปแม่เห็น เห็นอยู่เจ้าสิตรงเฮ้ยสิตรงตรงมันตรงตัวตัวมันมันบืนมันเมื่อยก่อนน่ะตัวใหญ่อีกมันมีสองตัว
ค่ะ ค่ะ
มันตายอยู่สวิงได้นี่นี่ข่อยได้แล้วว่าก็ได้ปลาคอใหญ่ว่าดีใจในความฝันน่ะ
ได้ ตอนน่ะก็เอานั่น
ค่ะ
เออ
มันตายแล้ว
มันตมันบืนได้จนมันตายมันปีนพุงมันเมื่อย
เพิ่นเพิ่นเมื่อย อ๋อ ค่ะ
ยังก่อนแล่นหาตอนนั้นก่อนว่าแล่นไปข้างหน้าที่หาเห็นเมื่อยเหงาเหี่ยวอยู่มันนี่อยู่นั่นเจกับแล้ว
เหงาแบบบ่ดิ้นเลยบ่
เออแบบว่ามันเหงาเหนื่อยแฮะแต่แล้วก็ลงไว้ที่ขาก็สิเหยียบปองผู้ปองน่ะที่ล่มน้ำเขามีขาขึ้นเทิงคือกันเดินก็ลงได้เออว่าลงอาสวิงแล่นกับน้ำมันบ่หลายตัวนี้นะกลับไปกลับมาอยู่ไหลปลาต้องปลาคอเอาสวิงตกตักเดี๋ยวเท่าเดียวสองโตได้เดียว
ค่ะ อืม ค่ะ ได้อีก ตักเทื่อเดียวได้สองตัว
ได้สองโตก็โตโตโตมันไก่สิตายสองโตตัวใหญ่
อืม ค่ะๆเพิ่นเมื่อยเนาะ
เหมือนไงซับขานี่
อืม
ปลาคอน่ะ
ปลาข่อใหญ่
เออปลาคอใหญ่
ดีใจบ่น้ากอ
ดีใจเด้ในความฝันนั่นแล่นกลับไปกลับมาจะเห็นปลาคอใหญ่ว่ามันบ่ไปไสดอกว่าความฝัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะอยู่นั่นแจนี่แหละมันจะมุมมุมข่อยแท้มันความฝัน
ค่ะ
ข่อยตั้งได้แท้น่ะปลาคอตัวนี้ข่อยว่าสองตัวนี่มันเห็นตัวหนึ่งไปเห็นอีกตัวหนึ่งก็ได้สองตัวตัวหนึ่งนั่นปีนพุ่งขาวๆอยู่ในสวิงตัวหนึ่งบ่ทันตายดินอยู่
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
แต่แล้วถือคืนมาแล้วเอ้ยสองคนเพิ่นก็มาหานำญาติเพิ่นได้ญาติเพิ่นเอาหาหยังหาปลามาโอ้ว่าข่อยข่อยตกปลาคออยู่ข่อยว่าเพิ่นก็หาลงคือกันน่ะเพิ่นญาติเพิ่นเอา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ลัดที่บ่ได้หาตัวเขาแบบ
ตัวใหญ่เขาเอา
เห็นหัวเห็นหัวอ่ำไฟน่ะแล้วสิแล่นเอาปลาให้ได้แล้วปลาคอใหญ่บ่อยากบอกเขา
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ลงญาติเขาเอาก็มาสองคนเขามานำกันเขาเป็นคือผัวเมีย
ค่ะ
เขามาหานำกันนะมันตัวของหาปลาเจ้าได้ปลาได้ปลาแล้วก็คืนมาได้ปลาคอใหญ่เขาว่าได้สองตัวนี่ความฝันตัวเจ้าของก็ย่างนำคันหน้าเด้ย่างถือมือหูเมื่อลูกเตียนได้คันได้ปลาคอแล้ว
อืม ได้แล้วก็ย่างไปก็เลยรู้เมื่อ
ได้แล้วย่าง หูเมื่อจะย่างขึ้นคันหน้า
โอ้ค่ะค่ะ
ได้ปลาแล้วย่างขึ้นไปนำคันหน้าจะไปเฮือนเจ้าหูเมื่อลูกตื่นลุกขึ้นมาโอ้ข่อยฝันได้ปลาคอที่เขาว่า
น้ากอไปกับไผในความฝัน
ไปผู้เดียว
ไปคนเดียว
ว่าไปหากินกันหน้าวันนี้ป้าออกจากเฮือนน่ะ
อ๋อค่ะ
ย่างเราว่าสิมาเลาะมึงซื่อๆเด่นเลาะหาเลาะหัง
ค่ะ
ปลาหนึ่งไปไทยไปบ่เอาซ้ำบาดนี้
เอาแต่ปลาข่อใหญ่
เอาแต่ได้ปลาคอใหญ่ก็พอสิเมื่อบ่
อืม
แต่เป็นแก่นมีแต่ปลาไทยตัวใหญ่
แต่ว่าปลาอีไทยก็มีอยู่แต่บ่เอา
ไปที่ก็มีแต่บ่เอา
เอาแต่ปลาข่อใหญ่เนาะ
แม่นี่ปลาคอสองตัว
ค่ะ
ในความฝัน
ค่ะ
ดีใจจนว่ามันก็ฮู้มาลูกตื่นขึ้นมาดิ
ค่ะ ตัวแรกนั้นได้งานที่สี่
งานที่สี่นั่นติ
ตัวที่สองได้งานที่ห้า
งานที่ห้า
ถ้าให้น้ากอตีตัวเลขเดะ น้ากอสิตีตัวใดคะ
ตีตัวเลขกันบ่มันก็สิเป็นปลาก็เป็นแปดเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ปลาเป็นแปดนี่ปลาก็คนคนก็เป็นหาเนาะ
ค่ะ
แต่คนก็เป็นหาแปดหาเนาะมันนี้คนสามคนบัดนี้สามคนผู้ชายผู้หนึ่งก็เป็นหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงก็สองก็เป็นหนึ่งสองปลาก็เป็นห้าปลาคนก็เป็นห้าก็สิเป็นคนสามคนก็สามห้าสามหนึ่ง
สามห้า
สองเออสามห้าคนก็สองหนึ่งสองหนึ่งคนน่ะก็สองหนึ่งหนึ่งสอง
แปดห้า
ค่ะ
ปลานี่ก็
สามห้า
แปดห้ากับสามห้า
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ถ้าสามตัวเดะน้ากอ
สามตัวนี่ก็สิเป็นสาม สาม สามสอง สามสอง สาม สามสองแปดว่าซั่นซะ
สามสองแปด
อืม
แม่นสามสองแปดเนาะ
สาม แปดห้า
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ปลาเป็นแปดนะคนก็
เพราะ
ค่ะ
สองเนาะ
ว่านักกอเพิ่นก็แปลบ่คือหมู่เนาะ
อือเอาเพิ่นเอาผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
เอาผู้หญิงติ
ค่ะ
ค่ะ
ตัดผู้ชายออกเนาะ
อืม
ผู้ชายนี่หนึ่งสองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงก็สองเนาะ
ค่ะ
ปลานี่ก็เป็นแปดคนก็เป็นห้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แปดห้าเนาะ
ค่ะค่ะ
บัดนี้ก็สามหนึ่งเนาะ
ค่ะ
สามกับคนก็หนึ่งสองเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็แปลบ่คือหมู่ ก็ ก็เข้าเดะ
แม่น สาม
เพิ่น
เข้า
ห้า
แปลบ่คือ
เข้างวด
สามห้า
หมู่ก็
งวด
เด้อ
เข้า
ที่แล้วมันหันก็เสียดเนาะ
สามห้าสามห้าอืม
ค่ะ
แม่นความฝัน
อืม
สามสองแปด
สามห้า
สามห้า ห้าแปด
ห้าแปดกับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองแม่น
ค่ะ
ถูกอยู่บ่
อืมค่ะ
ค่ะ
แม่น ความฝัน
เพราะว่า
แต่แต่บางทีก็ต้องคิดให้มันดีๆว่าสิเอาจั่งใด
ก็ ตั้งแต่ติดตามมานี่นะก็ก็เป็นคลิปแรกเนาะที่ฝันว่าได้จับปลาค่อใหญ่คักปานนี้
แม่น จ้า ครับวันนี้จับได้สองตัวจ้ะวันนี้ไปได้ปลาเดะจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปลาข่อใหญ่เดะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตายตัวหนึ่งนี่เจ้าจั่งสิเป็น เป็นปลาข่อก็สิเป็นหนึ่งสิมีอยู่บ่แปดกับตายตัวก็แปดศูนย์เนาะ
เพราะว่าตายเนาะ
ตายตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แปดศูนย์ศูนย์แปดบ่หรือจั่งใดจะทราบแบบใดจ้ะวะจะทราบจั่งใด
ก็แล้วแต่นักกอสิแปลเพราะว่าปลา
คนคนหรือปลาคน
ปลาตายตัวหนึ่งเนาะปลาตายตัวหนึ่งน่ะก็ก็ว่าเป็น
เป็น
แปดศูนย์เนาะ
แปดศูนย์เนาะ
ค่ะ
ค่ะความฝันน่ะก็มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
แม่น ก็มีแล้วก็รู้สึกว่าก็ลุกตื่นเฮ้ย
ค่ะ ค่ะขอบคุณแนวทางความฝัน
รู้เมื่อ
แนวทางตัวเลขให้นะ ก็เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ค่ะ ขอบคุณน้ากอหลาย ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคกับสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของนกอเนาะค่ะนกอเพิ่นให้แนวทางตัวเลขมา สามสองแปด ห้าแปด สามห้า หนึ่งสอง แปดศูนย์ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะนกอเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลาคอใหญ่สองตัวค่ะท่านผู้ชม ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับแนวทางตัวเลขของนกอกันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ